สวัสดี <laughs> หน้าเมื่อกี้เป็นไง
เหวอดิ
<laughs> สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมากินสีทองฉลอง สามแสน sub กันค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่เราแบบตัวเล็กๆใช่ค่ะ
จนตอนนี้ตัวใหญ่แล้ว
เพราะว่าทำช่องกินกินเยอะมากเลย <laughs> ผามพาจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมา แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เราก็จะมากินสีทองค่ะทุกคนอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือลิปสติกค่ะ
ลิปสติกสีทอง
ใช่ นี่
เฮ้ยลิปสติกนี่เป็นญาติกับดารายุคก่อนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอะ
ลิปสติกแท่งทองเป็นญาติกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
พาม <laughs> น้องๆรู้จักไหมอะ
ขึ้นรูปขึ้นรูป
นี่ค่ะ ขอเติมปากหน่อยจริงๆไม่มีอะไรหรอกอยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบเป็นแท่งสีทองไง ปกติแล้วที่เราทำ challenge กินสีใช่ไหมกินสีอะไรเราก็จะต้องแต่งตัวสีนั้น วันนี้กินสีทองก็เลยแต่งตัวสีทองค่ะทุกคนค่ะนี่ แว่นก็สีทองนะคะกำไลและแหวนก็สีทอง ตุ้มหูก็สีทองค่ะ ทองหมดเลย
เอาจริงๆนะจะมีสักกี่คนที่มีชุดสีทองอย่างเงี้ยอยู่ในตู้เนี่ย
อืม ชุดนี้เป็นชุดของพี่ยาย่าอุรัสยาค่ะ ภูมิใจมากเลยได้ชุดนี้ต่อจากพี่ยาย่านะคะ
แล้วนี่เขาซักมาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นชุดที่ ไม่รู้เป็นชุดที่พี่ยาย่าใส่แล้ว และเขาก็เอามาปล่อยต่อในตลาดนัดดาราน่าจะยังไม่ซัก และเราก็ไม่ซักด้วย
ขอซื้อต่อเลย
ไม่ให้ชุดนี้ห่วงมาก
<laughs>
มันไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นแบบมูลค่าทางใจมันซื้อต่อไม่ได้หาราคามาเปรียบเทียบก็ไม่ได้
แล้วนี่กระเป๋าไปไหนเนี่ย
กระเป๋าไม่มีวันนี้กะจะมาซื้อ
โอ้โห
เพราะว่ากระเป๋าไม่มีสีทองอ่ะเราก็เลยแบบเออไหนๆก็ทุกอย่างเป็นสีทองหมดแล้ว accessory วันนี้ก็ต้องเป็นสีทองด้วยตอนนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะคะเราจะไปเดินตามหาที่ช็อปช็อปไหนจะมีสีทองนะ Hermès หรือเปล่า Prada หรือเปล่าชาแนลไหมหรือว่าอะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้จะยอมลงทุนซื้อกระเป๋าให้ตัวเองเป็นสีทองไปดูค่ะว่าเราจะได้กระเป๋ายี่ห้ออะไร ได้แล้วได้มาแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่
เฮ้ยสีทองจริงๆด้วยอ่ะ
ชาแนล
แต่ทำไมใบนี้มันคุ้นๆน่ะ
ของแม่ <laughs> จริงๆไม่ได้ซื้อจริงๆมีอยู่แล้วแต่แค่มาถ่ายหน้าร้านชาแนลให้ทุกคนแบบดูแบบเอ้ยซื้อมาจริงเหรอเปล่ามีของแม่อยู่แล้ว
อ่า
นี่แมสก็เป็นสีทองเห็นปะ
อ่า อ่า
เอ้ยแทรกเป็นสีทองอะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราจะซื้อจริงๆเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปซื้อเพราะว่าเราจองไว้
อะไรอ่ะ
ไม่บอกเดี๋ยวตามขึ้นไปดูเป็นสีทองเหมือนกันอันนี้จะซื้อจริงๆ
นี่แค่กระเป๋านี่ยังตื่นเต้นไม่พออีกเหรอ
<laughs> กระเป๋านี้เอามาหลอกทุกคนไงแต่ว่า
ไม่ได้หลอกทุกคนเนี่ยหลอกพี่นี่แหละ
แต่ว่าข้างบนเนี่ยของจริงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรที่เป็นสีทองจองไว้แล้วด้วยไป
โอเค
เอาดีๆ
นี่แหละ
เอาดีๆพี่อัน
นี่เลย
จริงเหรอเธอยืมกล่องที่เขามาเล่นปะเนี่ย
ก็ลองเปิดดูข้างในซิว่ามีของหรือเปล่า
เปิดแล้วนะ เฮ้ย ทุกคน พี่อันเอาจริงซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้ว เรียบร้อย
มันแพงนะ
โถแพงอะไรดูดิหน้าตาเลยไม่ออกอาการเลย
ทำไม ทุกคนดูเหงื่อ เธออันอันนั้น
ไม่แพง ไม่แพง
ให้เขาจริงเหรอ
จริง
ทำไมทำไมถึงซื้อให้เขา
ของขวัญวาเลนไทน์ล่วงหน้าครับ
โอ้ ยเอ้ยน่ารักงั้นเขาใส่เลยนะต้องใส่ต้องใส่ งั้นเดี๋ยวเขาใส่แมสก่อน ใส่แล้วนะ
เอาเลย
ใส่ยังไงอะ ต้องให้พี่เขาสอนวิธีใส่ก่อนใส่ไม่เป็น ใส่ไม่เป็น
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยใส่เคสมือถือไม่เป็นเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ชาดา ตัวสุดท้ายเหรอคะโอ้โหเธอเธอได้ตัวสุดท้ายพอดีเลยอะ
ก็เหมือนที่เธอเป็นรักสุดท้ายของเรานั่นแหละ จะอ้วกวะ
ไปหาของกินกันดีกว่าค่ะทุกคนหิวแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเมนูแรกเราจะได้กินอะไรที่เป็นสีทองนะคะทุกคนไป เราเจอสีทองแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ทาดา เอาอันนี้ค่ะพี่ ได้มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นคุกกี้นูเทลล่านะคะ จากร้านเดอะโรลี่พินค่ะ เป็นคุกกี้ที่หน้าสีทองค่ะทุกคน ก็คือฉาบหน้าด้วยสีทองอ่ะ เกล็ดทองทองดูสิคะทุกคนค่ะนี่ เดี๋ยวเราล้างมือก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง
ฮะมันลงขนมไหมนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรขนมจะได้สะอาด <laughs> นั่งกินตรงนี้เลย อร่อยมากๆอะทุกคน เค็มๆหวานๆอ่ะ สวยด้วยอร่อยด้วยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงคุกกี้เหรอ
เขา
อี
<laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาสีทองอันต่อไปดีกว่าค่ะทุกคนไป เราได้สีทองอีกอย่างแล้วค่ะทุกคนอันนี้ถุงก็เป็นสีทองเห็นไหม
อือหือ
เดินผ่านแล้วเห็นพอดีเลย นี่ค่ะทุกคนป๊อปคอร์น
อืมแล้วมันสีทองยังไงเนี่ย
ก็สีทองเทียบกับเคสโทรศัพท์ดูสิใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วลองมาเทียบแล้วก็เอ้ยมันดูเป็นสีทองนะมันเป็นป๊อปคอร์นคาราเมลค่ะทุกคนฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ว้าว นี่สิจะเคี้ยวได้ไหมเนาะคุณหมอ
เออนั่นดิ เคี้ยวเคี้ยวอย่าให้โดนเหล็ก
อืมไม่แข็งเท่าไหร่กินได้
อืม
อร่อยมากค่ะ อร่อย เฮ้ยไปค่ะไปตามหาสีทองอันต่อไปดีกว่า สีทองอันต่อไปค่ะทุกคนอันนี้คือโคตรทองเลยค่ะทองยันช้อนส้อมอ่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ และนี่ก็คือชาดา ชีสเค้กฝอยทองนะคะ
บนจานสีทอง
yes
ที่ร้านทองย้อยคาเฟ่
เป็นอะไรที่แบบทองมากๆฝอยทองบนจานสีทองที่ร้านทองย้อยแล้วไม่หมดแค่นี้ค่ะทุกคนค่ะมีขนมก็ต้องมีแบบว่าน้ำใช่ไหมวันนี้เรามีชุดน้ำสีทองด้วย
จะขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนี้เลยค่ะนี่ ชุดน้ำชาสีทองค่ะเดี๋ยวเทให้ทุกคนดูก่อน จอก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 นี่ดีมากอะร้านนี้ตอบโจทย์เรามากทุกอย่างเป็นสีทองหมดเลยเค้กฝอยทองนะคะ
ไม่ทราบว่าตรงไหนเค้กครับ
นี่ครับ
อ๋อโอเค
<laughs> ชีสเค้กคือแบบเค็มๆเปรี้ยวๆใช่ปะตัดด้วยความหวานของฝอยทองคือแบบดีมากอะทุกคนนี่นี่บนนี้มีทองด้วยดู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 นี่เห็นเปล่ากินเลยกินแผ่นทองด้วยค่ะทุกคน
อ่านี่การแสดง
เปล่าโควิดเอ้ยไม่ใช่ อยากกินน้ำแล้วไง ร้อนอยู่นะ
ชาร้อนนะเนาะ
โอ้ยร้อนยันแก้วเลยนี่ค่ะแก้วก็สีทองน้ำข้างในก็สีทองทองหน่อย หอมมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เอาจริงๆว่าวันนี้เดินอ่ะคือแบบมีแต่คนมองตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะ
แต่โชคดีมากนะที่พี่ไม่ได้ใส่เสื้อสีเงินนะ
ทำไมอ่ะ
เราจะกลายเป็นตัวเงินตัวทองแต่จริงๆวันนี้พี่อยากใส่เสื้อสีหยกมากเลย
ทำไมอ่ะ
เราสองคนจะได้เป็นกิ่งทองใบหยกกัน เ
ช่วงนี้จะวาเลนไทน์แล้วอะเนาะก็เลยต้องหวานนิดนึงอ่ืมชาหวานไปเลยน่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช
อร่อยมากอะถูกใจมากฝอยทองแล้วก็ชาเดี๋ยวเราไปตามหาสีทองอันต่อไปค่ะทุกคนไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรที่เป็นสีทองอีกแล้วก็เป็นสีทองแบบไหนอีกไปค่ะ สีทองเมนูต่อไปนะคะพี่อ่านเขาเสนอมาว่าให้เรามาที่นี่แล้วเขาก็สั่งอันนี้มาเราก็เลยค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันว่า มันคือสีทองใช่ไหม นี่เมนูอะไรเทมปุระ
กุ้งเทมปุระ
อ่ะกุ้งเทมปุระมันคือ
เนี่ย เหลืองทอง
ฮะ
เนี่ยเหลืองทอง
เหลืองทอง
ใช่
มันคือสีเหลือง
แสดงว่าแจ่มใสไม่เคยได้ยินคำสอนที่ว่าทอดเทมปุระให้ดีต้องทอดให้เป็นสีเหลืองทอง
อันนี้ก็เลยสีเหลืองทอง เพราะฉะนั้นกินได้ใช่ไหมพี่อ่านว่ากินได้เป็นสีเหลืองทองก็เหลืองทองเพราะเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเหลืองทองใช่ปะ
กินได้เลย ใช่
โอเคโอ้อันนี้ก็เหลืองทองเหมือนกัน
ใช่ไข่ตุ๋นก็เป็นสีเหลืองทอง
เหลืองทอง กินเลยนะ
อ่า
อือหืออือหือ อร่อยเนาะ
ต้องกินคู่กับทองคำขาวด้วย
อ่ะได้ทองคำขาวโอเค
เราต้องเพิ่มวิตามินด้วยทองแดงอันนี้ด้วยทองแดง
ถ้าทุกคนว่าคือไม่ใช่ว่าเราอะน่าจะว่าพี่อัน <laughs> เราไม่เกี่ยวนะคะพี่อันสั่งบอกว่าทองแดงอันนี้ทองแดงเหรอ
ใช่ทองแดง
อืมทองครบเลยนี้
นี่ก็ด้วย
อะไร
ทองโดนขี้ไคลทองเขียว
อืมกลับมาที่สีเหลืองทองค่ะ เธอสั่งมาอีกเหรอ
ใช่ไหนๆวันนี้ก็กินสีทองก็เลยกินสีทองด้วยทอดเป็นสีเหลืองทองเหมือนกัน
อันนี้คือสีเหลืองทองใช่ไหม
ใช่
โอเคเหลืองทองมากๆสวย
กินดิเอาไปกินดิ
เร็ว
นี่จิ้มจิ้มทองคำขาวด้วย
นี่เหรอ
อ่า
จิ้มทองคำขาวโอเคดีมากๆสุดยอดไปเลยร้อนไหมเนี่ย อือหืออันนี้คืออะไรอ่ะ
กาไก่ชุบแป้งทอดราดซอสเกาหลี
อืม ไก่ทอดเป็นสีเหลืองทอง
ใช่
อร่อยเนาะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินของสีเหลืองทองก่อนนะคะทุกคนค่ะสีเหลืองทองค่ะทุกคนเดี๋ยวมาค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะทุกคน อะไรที่เป็นสีทองนะคะเรากินหมดเลยค่ะเหลืองทองทองแดงทองคำขาวคือหมดเลยยกเว้นซุปค่ะไม่ใช่สีทองนะคะแล้วก็นี่กิมจิไม่ใช่ค่ะอันนี้ก็เหลืองทองอ่อน อืมคือแบบเหลืองทองอ่อน เหลืองอ่อน ทองอะไรวะก็หมดแล้ว
อ่าแล้วเมื่อกี้ระหว่างทางที่เดินมาร้านนี้เจอของหวานที่บ่งบอกถึงความเป็นแจ่มใสมาก
อืม แสดงว่าขนมอันนั้นต้องสวย
ๆอ่ะนี่เลย
อะไร
ดอกทอง
เขาไม่ได้ขำขนมอ่ะ
ทำอะไร
ทำไมเธอเน้นเสียงนะ เธอเรียกชื่อขนมหรือเธอด่าเขาเมื่อกี้
ขนม
ขนมอะไรนะ
ดอกทอง
มันคือขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะเห็นเป็นสีทองทองเป็นดอกทองก็ซื้อแล้วไม่รู้มันคืออะไรอะ
เฮ้ยเธอบังเอิญเก่งมากเลยอุ้ยดูสิคะทุกคนเห็นไหม
วิบวับวิบวับ
เออมันสีทองเลยอ่ะทองตรงกลางอ่ะกิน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 
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้แบบเอามาให้กล้องดูแล้วพอเปิดกล้องมามันเหมือนกันเลยอะ
ดอกทองอะเหรอ
ความวิบวับ
อ๋อนึกว่าดอกทอง โอ้โห สีทองจริงๆด้วย
ไม่ใช่สบู่นะ
อุ้ย หอม ไม่ใช่สบู่
โอเค
เอ้ยหรือสบู่วะ หรือสบู่
<laughs> ไม่รู้
มันคือขนมอะไรนะขนมไทยอ่ะที่มันเป็นรูปอย่างเงี้ย รสชาติเหมือนกันเลย
ฮาลัว เหรอ
เหรอ
ไม่รู้อะเราไม่รู้เจอ
ไม่รู้อะแต่อร่อยดีนะ
อืมข้างนอกกรอบๆข้างในนิ่มๆป่ะ
ใช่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 
อ๋อนึกออกนึกออกแต่จำชื่อไม่ได้อะใครใครรู้จักบอกหน่อย
ใช่ไหม ใช่ว่าขนมอันเนี้ยข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มๆอ่ะคืออะไร
คือปกติมันจะเป็นสีสีอะแดงเหลืองเขียวเม็ดเล็กๆอ่าอ่า
ใช่ใช่ที่มันเป็น หยดน้ำเม็ดเล็กๆใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรใครรู้บอกด้วย
เออใช่ใครรู้บอกเราด้วยอุ้ยแต่นิ้วสีทองเลยอันนี้ อร่อยอ่ะ กินสีทองฉลอง สามแสน sub ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเราตั้งแต่เรา sub น้อยๆจนตอนนี้ สามแสน sub แล้วค่ะและหวังว่าทุกคนก็จะอยู่กับเราไปจนถึง สี่แสน ห้าแสน หกแสน ล้านหนึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย